สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพบกับรายการ The UpTrend ครับผม Upgrade Your Financial Knowledge ครับ วันนี้อยู่กับผมครับผมพีทณัฐนันท์ บ่างสมบูรณ์ Portfolio Specialist ของ FINNOMENA ครับ
ครับแล้วผมครับต้องธนพัฒน์ครับผม Quantitative Investment Strategist ครับผมในทีม Portfolio Specialist เช่นกันครับ
ครับผมก็อันนี้เป็นเทปแรกของรายการใหม่ของเราครับผมก็ The UpTrend ฮะ หลักๆเองตัวของรายการก็น่าจะเป็นเรื่องของการที่เอาเรื่องของแนวการลงทุนต่างๆ มานั่งคุยกันสบายๆแล้วกันฮะว่า การลงทุนณตอนนี้มันมีหลากหลายวิธีมากครับผมแล้วผลสุดท้ายเนี่ยมันมีโอกาสที่จะสร้างกำไรด้วยหลายวิธีนะตรงนี้ก็จะเป็นทางไหนบ้างเราก็มาเริ่มดูกันเลยครับผม
ครับ แต่ก็ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวนะครับผมมีมาแนะนำอีก
ใช่ครับผม ก็ทั้งหลักอ่าหลักๆทั้งทีมจะประกอบด้วยสี่ท่านก็จะเป็นสี่แนวครับผมนะตรงนี้เองก็น่าจะช่วยเสริมสร้างความรู้ให้กับนักลงทุนทุกท่านครับผมครับสามารถนำไปปรับใช้กับพอร์ตการลงทุนตัวเองได้ครับผมอย่างของคุณต้องเองเป็นแนวไหนครับตอนนี้
ครับ ของผมปัจจุบันนะครับผมเป็นแนว Quantitative Investment นะครับผมหรือว่าการวิเคราะห์เชิงปริมาณนะครับผมที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเริ่มคุ้นเคยกันบ้างแล้วนะครับผมแต่ว่าจากที่ผ่านมาก็ลองมาหลายแนวก่อนแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Technical Analysis นะครับหรือว่าจะเป็น Fundamental นะครับอย่างที่หลายท่านทราบกันดี แต่สุดท้ายแล้วกลับมาอยู่กับ Quantitative ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วชอบชอบการลงทุนแนวนี้นะครับแล้วก็วิธีการวิเคราะห์วิธีการทำงานต่าง ๆ ครับ
ครับผมอะไรเป็นจุดที่ทำให้ชอบในส่วนในส่วนของตัว Quantitative มากที่สุดครับผม
ต้องบอกว่ามันเริ่มมาจากการที่แบบศึกษากองทุนต่างประเทศดังๆนะครับก็อย่างเช่นคุณเรดาริโอที่เรารู้จักกันดีเขาก็ดังในเรื่องของ
ครับผม อืม ครับผม
Quantitative อยู่แล้วหรืออย่างคุณจิมไซมอน
ครับ อ่าครับผม
อย่างเงี้ยครับผมก็เป็นไอดอลผมท่านหนึ่งเลย
ครับ
นะครับก็สงสัยว่าเขาทำยังไงครับก็เลยเหมือนหาอ่านหนังสืออ่าน research อ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วสุดท้ายไอ้สิ่งที่เราทำอ่ะไม่รู้เลยว่าแบบวันหนึ่งไอ้มันคือกระบวนการทำงานของ Quantitative Analysis
ครับ
คือสงสัยค้นคว้าเก็บข้อมูลทดลองวัดผลแล้วก็วนใหม่เรื่อยๆอย่างนี้
ครับ ครับผม ครับผม
ครับซึ่งมันอธิบายได้ด้วยเหตุผลแล้วก็หลักการทางวิทยาศาสตร์เลยทำให้ผมชื่นชอบตรงนี้
อืม เรียกได้ว่าอ่าเรื่องของค่าสถิติที่มันเกิดจากการพิสูจน์มาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ช่วยในการตัดสินใจได้ดีกว่าแล้วมองว่าน่าจะสร้างความมั่นใจให้ตัวเองได้ดีที่สุด
ในระยะยาวใช่ครับคืออย่างน้อยถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเดือนแปดเนี่ยหุ้นจะลงจาก seasonal อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่คือถ้าผมรู้แล้วว่ามันลงอยู่ระดับเนี้ย
อืม ครับผม ครับ
ผมก็อาจจะรอลงเพิ่มเมื่อมันลงไปจนถึงระดับเปอร์เซ็นต์ที่ผมดูไว้ประมาณนั้น
อืม ครับผม ซึ่งถ้าเกิดนะตรงนั้นตรงนั้นเองมันอาจจะมีโอกาสแบบสมมติเกิดสักเจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าไม่เกิดเราก็มีกลยุทธ์รอไว้อยู่แล้วด้วยอืมครับผม
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วตรงนี้ฮะเมื่อเราพูดถึงในส่วนของทาง Quantitative แล้วมันมักจะถูกนำมาเชื่อมโยงกันในส่วนของตัว Machine Learning เสมอตรงนี้ครับผมมันมีจุดที่แตกต่างหรือเหมือนกันหรือเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
ครับ จริงๆแล้วมันแตกต่างในแง่ของตัว Quantitative ต้องบอกก่อนว่ามันคือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ไม่เฉพาะเรื่องการลงทุนอย่างเดียว
ครับผม
นะครับผมอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าผมอยู่บริษัทค้าปลีก
ครับผม
ผมเอาอ่าเวลาที่ลูกค้าเข้ามาซื้อของนะครับผมจับจากเวลาจับจากเพศ
ครับ
จับจากส่วนสูงน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับสุดท้ายถ้ามารวมแล้วผมมาเลือกที่จะแบบหยิบสินค้ามาให้ลูกค้าสักท่านหนึ่งเนี่ยครับผมตรงนี้คือผ่านการวิเคราะห์ด้วยหลักการทาง
ครับผม ครับผม
Quantitative มาก่อนแล้ว
อ่าครับผม
แต่ไอการที่ผมจะไปเลือกว่าจะหยิบอะไรมาให้ลูกค้า ตรงนั้นนะผมเอาข้อมูลของลูกค้าไปให้
ครับ
Machine Learning มันเรียนรู้และทำนายออกมา
อืม ครับผม อ่าครับผม
อย่างเช่นเคยสงสัยไหมครับ ถ้าแบบเราเข้าร้านสะดวกซื้อจะเห็นว่าทำไมของกระจุกกระจิกหรือแบบพวกช็อกโกแลตไข่
ครับ
มันจะชอบวางอยู่หน้าเคาน์เตอร์
อืมอยู่ใกล้ๆกันอ่า
ใช่ แล้วมันจะอยู่ในระดับสายตาของเด็กครับหรือว่าระดับที่เด็กเอื้อมถึง
ครับผม ครับ
อ่าครับ ตรงนี้ก็คือผ่านการวิเคราะห์ในด้านของ Quantitative
อ่าครับผม
และให้ Machine Learning เรียนเพื่อที่จะมาทายให้เรา
คือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงเนี้ยฮะสำหรับองค์กรใหญ่ระดับนั้นมันไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแล้วเนาะคือเขาคิดมาดีแล้วว่านะตรงนี้เองเนี่ยอยู่ในจุดที่เด็กมองเห็นและเด็กมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจในการซื้อแน่ๆเพราะฉะนั้นให้เด็กมองเห็นและให้เด็กเอื้อมถึงด้วยตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัววิธีการของทางเชิง
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
Quantitative
ใช่ครับ
ที่นำ Machine Learning ไปต่อว่าง่ายๆก็คือเท่ากับว่า
ใช่ครับ
Quantitative เนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัววิธีการแล้วกันเนาะที่จะเรียนเรียนรู้ของข้อมูลออกมาแล้วก็วิเคราะห์เบื้องต้น
ใช่ครับใช่ ครับ
เสร็จแล้วแต่ว่าขณะเดียวกันตัว Machine Learning เนี่ยเหมือนเป็นการต่อยอดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือจากเดิมทีที่เราอาจจะมีข้อมูลมาเรียนรู้ด้วยตัวเองและวิเคราะห์เองก็โยนไปให้ในส่วนของทางระบบเรียนรู้และตัดสินใจแทนเราแทน
ครับ ใช่ใช่ ครับ ต้องบอกว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนะครับอย่างหลาย
ครับผม
ๆ ท่านทราบดีเรื่องของการ์ดจออย่างที่หลาย ๆ ท่านเอาไปขุดบิตคอยน์หรือเด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มาสตรีมมิ่งเกมครับหรือว่าเล่นเกมที่แบบ
อ่า ครับผม
performance สูง ๆ
ครับ
นะครับแต่ในทางของ Machine Learning เขาเอาตรงนั้นมาประมวลผลครับเพราะว่าข้อดีของการ์ดจอคือมันสามารถทำซ้ำ
อืม
ๆ ได้เก่งกว่าครับผมในขณะที่
ครับผม
ซี พี ยู มันจะเก่งเหมือนสมองเราเลยครับผมพอมันมีการ์ดจอแล้วประสิทธิภาพมันสูงขึ้นเนี่ยมันเลยทำให้แบบเรียนข้อมูลได้เร็วขึ้น
อืม ครับ ครับผม
ซึ่งจริงๆอ่ะเรื่อง Machine Learning มันมีมานานแล้ว
ครับอืม
ครับผมทางไอ บี เอ็ม เคยใช้ไปคล้ายๆเกมเศรษฐีครับผมถามตอบ
ครับ
นะครับแล้วมันชนะได้ด้วยนะครับผมจนมาถึงเรื่องโกะเรื่องอะไรในปัจจุบัน
อืม ครับ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันมา match กับช่วงเวลาณตอนนี้พอดีที่
ครับผม
Quantitative ก็มีมาแล้วครับแล้วข้อมูลปัจจุบันมันเยอะที่เขาเรียกว่า Big Data
อ่า ครับผม
พอมารวมกับ Machine Learning แล้วระดับการประมวลผลของเทคโนโลยีที่มันมาสอดคล้องกันพอดี มันเลยทำให้เกิดจุดนี้ขึ้นมา
ครับ อืมซึ่งตรงนี้เราก็นำมาประยุกต์ใช้กับด้านการลงทุน
ครับผม ใช่ครับใช่
ครับผมแล้ววันนี้เราสนใจหรือ ต้องการที่จะนำเสนอในเรื่องของตัวแนวการลงทุนแบบไหนให้ทางลูกค้า FINNOMENA ได้รู้จักกันดีฮะ
ผมจะยกตัวอย่างในตัวของสิ่งที่ผมใช้เป็นประจำอยู่เหมือนกันนะครับผมเวลาจะทำวิเคราะห์
ครับผม
quantitative analysis กับสินทรัพย์แต่ละตัว
ครับ
ผมจะใช้สิ่งที่เรียกว่า factor investing
อืมครับผม
ครับผมหลายๆคนอาจจะคุ้นว่า factor factor คนเขาพูดอย่างสมมติถ้า search ทางกองทุนเนี่ยเจอแน่ๆ
ครับ
ครับผมเจ้าใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็น Goldman Sachs หรือว่า BlackRock เอง ถ้าเข้าไปแล้ว search ว่า factor เจอแน่ๆว่าคืออะไรแต่วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าคำว่า
ครับผม
factor มันคืออะไร
แล้วจริงๆมันคืออะไรครับ ถ้าอย่างนั้น
ครับผมถ้าแปลตรงตัวเลย factor มันคือปัจจัยนะครับผมปัจจัยการลงทุนครับแต่ทีเนี้ยเขาก็จะมาแบ่งออกมาว่าคือจริงๆ
ครับ
แรกเริ่มมันมาจากถ้าหลาย ๆ ท่านศึกษาในเรื่องของทางด้านการลงทุนนะครับที่เป็น research ออกมาอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าคุณ Fama French นะครับผมที่เมื่อก่อนมันเริ่มมาจาก
ครับผม
three factor model แล้วก็มาเป็น
ครับผม
five factor model นะครับผมเขาก็มาจุดเริ่มจุดจุดเริ่มต้นเลยคือเขาต้องการรู้ว่ากำไรที่เขาได้อะมันมาจากอะไร
อ่า ครับ อืม
ครับผมถ้าสมมติว่าผลตอบแทนตลาดได้อยู่ แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วเราลงทุนแล้วก็ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะ
ครับผม
เขาก็ไปดูแล้วรู้สึกว่ามันถ้ามันได้เท่ากันเงี้ยคือมันมาจากตัว beta
ตัวตลาดมันเอง
ใช่ครับผมเท่ากับว่าเราลงทุนแล้วทีเนี้ยทำไมเราถึงได้
อ่า
แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปีเขาก็ไปเจาะดูมันมาจากการที่เราลงทุนด้วยการ weight เงินใน Market Cap ที่ใหญ่ที่สุด
อืม
รองลงมา อย่างเช่นสมมุติว่าเซตไทย
ครับผม
ห้าสิบ ตัวแรกที่ Market Cap ใหญ่สุด
ครับ
เอาจริงๆแล้วมันก็คือการ buy and hold เซ็ตห้าสิบเลย
อ่า ครับผม
อ่าครับผมนี่คือเป็น factor แรกที่เขาเจอละ
นั่นคือ
มันอธิบายได้ละว่าเป็น
อืม
beta factor
ครับผม
อ่าครับในเรื่องของตัว market cap weight
อืม
อ่า
ซึ่งอันนั้นก็คือมันถูกนำมาประยุกต์ใช้กันในส่วนของตัวกองทุนรวมแบบ passive ทั่วไป
ใช่เลยครับผมถ้าหลายท่านเข้าใจตรงนี้
อ่าครับผมที่ อืมครับผม
คือภาพนี้เลยครับผม
ใช่ฮะ
ครับแล้วหลังจากนั้นน่ะตัวตัว beta factor ก็จะเป็นอย่างที่เรารู้จักกันดีนะครับ อย่างเรื่องของตัว
ครับ
value factor ก็คือคุณ
อาจจะเป็นนักลงทุนสายแบบคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์
ใช่เลยใช่ครับ
ที่ดูที่แลดูในเรื่องของตัว อ่า หุ้นที่มีมูลค่าถูก
มูลค่ากิจการอ่าใช่ครับ
อ่า และมีและมี
ใช่
upside สูง
ใช่ครับ
ลักษณะนั้นครับผม
ครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของ growth ก็คือเป็น อาร์ โอ อี
อ่าครับผม
ประมาณนี้ครับผมแล้วก็อย่างตัว momentum ครับ momentum ก็หลายแบบหลากหลายแบบครับแล้วก็
ครับผม อืมครับผม
อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ volatility
ครับผม
ครับผมซึ่งก็คือ สี่ ตัวนี้จะเป็นหลักๆครับถ้าลองเข้าไปดูในทางด้านของ Goldman Sachs เขาก็มีอธิบายไว้ตามนี้เลย
ครับ ว่าง่ายๆว่าเป็นฝั่งกลยุทธ์ที่ อ่า ตัดสินใจการลงทุนโดยอิงจากในส่วนของตัวสภาพของตัวตลาดเป็นหลัก ลักษณะนั้น
ใช่ครับใช่
เท่ากับว่าณตรงนี้ฮะ ในส่วนของคำว่าเบต้าลักษณะเนี้ยจะเปลี่ยนออกไปแล้วจาก จากความหมายเดิมๆ หรือความหมายที่เราใช้กันประจำก็คือเป็นการเทียบทางสถิติเฉยๆว่าอย่างเช่นกองทุน
ครับ
A เทียบกับ Set Index ถ้าเกิดว่ากองทุน A วิ่งได้แรงกว่าค่าเบต้าก็จะสูงกว่าหนึ่ง ถ้าวิ่งได้เบากว่าก็อาจจะอยู่ที่ต่ำกว่าหนึ่ง ลักษณะนั้นบริบทเปลี่ยนไปตรงนี้คือเปลี่ยนเป็นเรื่องของกลยุทธ์ละ
ใช่เลยครับ ใช่เลยใช่เลยครับ
อ่า ครับผม
ครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งครับก็คือจะเป็น Alpha Factor นะครับผมตรงนี้จะเป็นสิ่งที่หลายๆกองทุนในปัจจุบันนะครับผมทำให้เขาสามารถชนะตลาด outperform ได้มากๆเลยอย่างเช่นของคุณจิมไซมอนนะครับผมตัว Alpha Factor ครับอย่างเช่น
ครับ
ผมย้อนไปดูช่วงหลังวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเลยครับผม มันจะเป็น factor ที่เป็น alternative data นะครับ อย่างเช่นผมไปดูภาพถ่ายดาวเทียมนะครับของกรุงเทพมหานคร
อืม
จากแสงไฟตอนกลางคืนครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนที่เขาจะประกาศภาวะฉุกเฉิน
ครับผม
นะครับ ห้ามทุกคนออกจากบ้านนะครับผม ก็คือจะเห็นว่าแสงไฟยังมีสว่างอยู่ทุกคืนเลยนะครับผม จนวันหนึ่งที่เขาเริ่มประกาศแล้วแสงไฟในกรุงเทพอะครับผม ถ้าลองไปดูภาพถ่ายจากทาง NASA นะครับผม ลองเข้าเว็บไซต์ดูได้เลยนะครับผม NASA Satellite นะครับผม
ครับ
ก็จะพบว่าช่วงที่เขาประกาศเคอร์ฟิวแล้วครับผม แสงไฟเหลือแค่แบบกระจุกเดียวครับ เล็กๆ ยาวมาจนแบบผู้ป่วยพบผู้ป่วยเป็นศูนย์
ครับผม
นะครับ แสงไฟถึงจะเริ่มกลับมาอีกครั้งครับและตรงนี้ครับผมมานำมาประกอบกับการดูว่า
อืม
ดัชนีของประเทศไหนจะกลับตัวในลักษณะ U shape หรือว่า
ครับผม
W shape ได้เร็วที่สุด หรือว่า V shape เลย
ครับ
อย่างเงี้ยครับผม
อา ก็คือเราก็เท่ากับว่าเราใช้ในส่วนของตัวแสงไฟเนี่ยเหมือนเป็น leading indicator หรือดัชนีชี้นำว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวกิจกรรมต่างๆมันกลับมาหรือยัง
ใช่ครับ
ถ้ากลับมาแล้วคนก็ควรที่จะกลับมาเปิดไฟหรือกลับมาใช้ชีวิตกลางคืนกันมากขึ้นลักษณะนั้น
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ซึ่งถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าแทนที่เราจะมารอดู จี ดี พี อย่างเดียวแล้วเนี่ยครับ
อา
ซึ่งในประเทศเราก็ยังไม่ประกาศช่วงช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ทีเนี้ยเราก็ดูจาก
ครับผม
alternative data ชุดนี้ได้
อา ครับผมก็คือจะพอ
นะครับผมก็ประกอบการตัดสินใจ
จะพอเห็นแนว แนวโน้มในอนาคตได้ เพราะว่าถ้าเกิดรอ
ครับ
จี ดี พี มันออกไตรมาสละครั้ง
ใช่ครับ
แล้วอย่างบ้านเราบางครั้งไม่ประกาศด้วยเสียอย่างนั้นเลย
ใช่ครับผม
ครับผมก็ อ่า เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลทางเลือก นอกจากตัวนี้แล้ว
ครับ
ปกติคุณต้องมีแบบ มีตัวอื่นที่แบบชอบดูอีกไหมครับ?
ผมมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะครับอยากจะให้ดูครับ
ครับ
เขาทดสอบกับตัวของ เอส แอนด์ พี Index
ครับผม
นะครับผมก็ตรงนี้เป็นอีก ข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ หลายท่านอาจจะไม่ค่อยได้นึกกันนะครับแต่ว่างานทดสอบตัวนี้มันผลวิจัยมันออกมาแล้ว
ครับผม อืมครับผม
นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีภาพสไลด์ให้ดูกันนิดนึงนะครับผม
ครับ
อันนี้ครับวิธีที่เขาซื้อนะครับก็คือ สิ้นเดือนไหนครับผม
ครับผม
ที่ราคาปิดของดัชนีครับผมอยู่สูงกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน
ครับ
ครับผมเขาซื้อเลยครับ
อืม คือไม่สนใจว่าราคาอยู่ที่เท่าไร ไม่สนใจว่าความแพงมากน้อยแค่ไหน
ครับ ไม่ดูเลย
ขอให้แค่ยืนอยู่เหนือเส้นเฉลี่ย ค่าเฉลี่ย สองร้อย วัน เท่านั้นก็พออืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม เป็นตัว เอส พี วาย อี ที เอฟ
ครับผม
นะครับผมอ่าหลังจากนั้นขายเหรอครับ
อืม
ขายก็คือเมื่อราคาปิดอยู่ต่ำกว่าในสิ้นเดือน
ครับผม
เอาเฉพาะสิ้นเดือนเลย
อืม สิ้นเดือนเท่านั้นเลยด้วย
ใช่ครับผม
ถ้าระหว่างนั้นสมมุติวันที่ สิบห้า ตกลงมาเขาก็ไม่สนใจ
ไม่ไม่
เพราะว่าถือว่ายังไม่เข้าตามเกณฑ์ตรงนี้อา
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของไซเคิลอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองไปดูที่ผลตอบแทนกัน
ครับผม ครับ
นะครับ
ตรงนี้
ลองใช่ครับ เลื่อนลงมาทางท้ายจะมีตารางเลยครับผม
เค
นี่ครับผมจะเห็นว่า เดี๋ยวลองดูกันได้เลยครับ number trade นะครับผม โดยเฉลี่ยช่องขวาสุดนะครับผม day in trade จะอยู่จริงๆแล้วก็ระยะเวลาเกินเดือน
ครับผม
นะครับ
ส่วนใหญ่จะเกินเดือนนะฮะมีมีน้อยสุดเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ใช่ครับ
สิบเก้า วัน แต่ สิบเก้าวันนี้ที่นี้ก็ถ้าที่เป็นวันทำการก็ประมาณเดือนหนึ่งพอดีเลยอ่าครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับและสิบเก้า วันนั้นก็ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ครับผม
แต่ว่าเรามาดูช่วงที่มันชนะกันดีกว่านะครับก็จากปี
อืม ครับผม
สองพัน ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ย
ครับผม
ถ้าดูจากตรงนี้จะเห็นว่าติดลบเนี่ยมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ วะ สี่ ครั้ง
สี่ครั้งเท่านั้นเองครับผม
นะครับผมแต่ว่า สี่ ครั้งเนี่ยก็คือว่าขาดทุนจริงๆไม่เยอะนะครับผม
แค่สุลบสูงสุดแค่ประมาณสัก แปดจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นเอง
ใช่ครับแปดจุดเจ็ด ในขณะที่ฝั่งบวกเยอะสุดเนี่ยครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อ ครับผม ใช่ฮะอ๋อ
ใช่ครับ
มีอีกรอบหนึ่งครับผม อยู่ที่บวกเจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลย
เจ็ดสิบสามโอ้โห ถือเป็นพันวัน
ถึง ใช่ครับพันวันนี้ก็ประมาณ
นะครับผม
สาม ปีได้
ครับ
<coughs> ถือว่าให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีครับผม
ครับผม ดีเลยคือที่ผ่านมาก็ไม่เคยได้อย่างนี้เลย <laughs> นะครับผม
<laughs> ครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของ ไซเคิล ที่ผมชอบนำมาใช้หรือในแง่ของการทำ
อ่า
Machine Learning พวกนี้ผมก็ไปเจอบ่อยว่าปัจจัยบางทีมันมันมาจากตัวพวกนี้ครับ
ครับผม
ที่เรา
อืม
ที่เราไม่เคยใส่ใจเลยครับแต่กลายเป็นว่าแบบเอ้ยมันสำคัญแล้วก็แบบเป็น
ครับผม
factor ที่ drive ให้ผลตอบแทนเรา beat the market ได้
อาครับผม
นะครับผมตรงนี้ก็เป็นหนึ่งใน alpha factor เหมือนกันครับ
อืม คือเท่ากับว่าจริงๆแล้วปัจจัยมันอาจจะมาจากฝั่งอื่นก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าปัจจัยที่มันหนุนมาจากฝั่งอื่นเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
มันส่งผลให้เกิดลักษณะราคาตรงนี้ด้วย แล้วนักลงทุนก็อาจจะมีการเข้าซื้อต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วย ทำให้ผลสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
อ่า ผลการทดลองมันก็เลยออกมาลักษณะนี้ได้ด้วย ใช่ไหมฮะเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นจุดที่เหมือนก็เป็นจุด
ใช่ครับ
trigger ที่ให้เราเข้าไปติดตามดู และนำมาทดสอบดู แล้วบังเอิญว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัวการทดสอบลักษณะเนี้ย trigger ตรงเนี้ยมันใช้ได้ผลที่ค่อนข้างดี
ครับ
ก็จะมีตัวนึงที่เราเอาเข้ามาใช้ในการพิจารณาด้วย
ครับ
อ่าครับผม
แล้วอยากจะใบ้ด้วยครับว่าตอนนี้สัญญาณนี้ก็ให้ซื้ออยู่ในในตอนนี้ใช่ครับผม
ยังเกิดอยู่นะฮะ ใช่ครับเพราะว่าล่าสุด อ่า ตัว เอส แอนด์ พี ก็ทำ New High ไปที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ครับผม ก็ถ้านักลงทุนท่านไหนที่เชื่อในสถิตินี้
อยากจะลองดูครับ โดย average ที่ถือนี่ก็อยู่ร้อยวันอ่ะได้
ร้อยวันได้ก็สามเดือนเท่านั้นเองฮะซึ่งจริงๆก็
ใช่ครับผม ครับ มันตัดมาตั้งแต่กรกฎาอ่าผมบอกแบบนี้อ่าครับ
อ่า ครับผม แล้วจริงๆต้องบอกว่าตรงกับในส่วนของตัวช่วงปลายปีที่มักจะมี Santa Claus Rally ด้วยอ่าใช่ฮะก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจครับ
อ่าใช่ใช่ครับ
ถ้านักลงทุนท่านไหนที่อยากจะทดลองในส่วนของทางทฤษฎีนี้ ก็อาจจะลองเข้าไปเลือกดูกองทุนที่น่าสนใจตรงนี้ก็ได้ครับผมอ่า
ครับ
นอกจากในส่วนของตัว factor ตัวนี้แล้วครับผม มีตัวไหนที่ชอบใช้บ้างไหมครับ หรืออยากจะนำเสนอในวันนี้อีก
มี มีอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่ารู้สึกมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ามันมีคุณลักษณะเฉพาะตัวนะครับผมแล้วมันก็แฝงอยู่ในธรรมชาติเลยครับผมโดยที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยนึกถึงครับ
ครับผม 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 ครับ
จริงๆตัวนี้ทุกท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วครับเราเรียนเลขกันมาตอนประถมมัธยมมันคือจำนวนเฉพาะครับผม
ครับผม จำนวนเฉพาะนี่คือตัวเลขที่หาตัวอื่นมาหารได้ไม่ลง หาตัวอื่นมาหารให้ลงตัวไม่ได้
จำนวนเต็มมาหารได้ จำนวนเต็มมาหารลงตัวไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ครับอย่างเช่นอ่าเลขสี่เนี่ยสองหารได้
อ่า ใช่ฮะอันนั้นก็คือ
ครับแต่เลขสามเนี่ยไม่ได้มันต้องเป็นหนึ่งจุดห้า
ไม่มีแล้วอันนั้นคือ
ซึ่งมันไม่ใช่จำนวนเต็ม
ใช่ครับผมโอเคครับ
นะครับผม ครับ ทีนี้
อันนี้แล้วอันนี้อันนี้เขาเอามาใช้ยังไงบ้างครับผม
ผมต้องขอย้อนความเร็วๆก่อนนะครับผมจริงๆตัวนี้มันมาจากนักคณิตศาสตร์ท่านหนึ่งครับผมที่ไปพบ
อ่าครับผม อืม
จักจั่นสายพันธุ์หนึ่งนะครับผมในสหรัฐอเมริกาที่มันจะโผล่ออกมาทุก
ครับผม
สิบสาม ปีครับผมเขาก็ไปสงสัยแล้วก็ไปถามนักชีววิทยาว่าทำไมมันถึงออกมาแบบนี้
อืม
เขาก็บอกว่าการที่มันออกมาแบบนี้เพื่อที่จะแบบรวบรวมเผ่าพันธุ์ตัวเองให้มากพอที่จะออกมาแล้วไม่โดนกินจนสูญพันธุ์ครับผมแต่นักคณิตศาสตร์เขามองไปแล้วว่ามันคือ
ครับ อืม
สิบสาม ปีมันเป็นตัวเลขจำนวนเฉพาะ
ครับ
แล้วเขาก็ไปดูอีกพันหนึ่งที่ออกมากินมันประจำครับผม จำนวนที่มันออกมาก็เป็นตัวเลขจำนวนเฉพาะเหมือนกัน
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าในร้อยปีครับผมถ้าเกิดว่ามันออกมาอย่างเงี้ยจะมีแค่สองครั้งที่มันมีโอกาสมาเจอกัน
อืม
ครับผมซึ่งก็หมายความว่านี่คือตัวเลขตัวนี้เป็นคีย์ที่ทำให้มันอยู่รอดได้แล้วมันเป็นจำนวนเฉพาะเขาเลยมาทดสอบกับตลาดหุ้น
อ่า อืม
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
เรียกได้ว่าคือปัจจัยตัวนี้มันเกิดขึ้นจากความสนใจในด้านอื่นของเขาที่ต้องบอกว่ามันอยู่ในวิวัฒนาการของทั้งโลกด้วย
ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็เลยลองเลยจุดประกายไอเดียเขาให้ลองมาทดสอบกับตลาดหุ้นดู
อ่าลองดูอ่าจริงๆครับ
อ่าแล้วแล้วผลได้มาเป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้ผลนี่เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่าเนื่องจากว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยเขาเอาเราเอามาใช้ยังไงนะครับผม
อ่า อ่าครับผม
ก็มามองดูก่อนว่าจำนวนเฉพาะที่เราใช้เทรดมีอะไรบ้างครับผมในแง่ของราคาหรือเปล่านะครับอย่างเช่นรอซื้อทุกสามบาทหรือว่าห้าบาททีนี้ครับผมเขาไปทดลองกับตัวดัชนีของสหรัฐอเมริกาเขาไปลองในแง่ของตัว
ครับ ครับ อืม
รายนาทีครับผมลงนาทีที่เป็นจำนวนเฉพาะครับห้านาทีสิบเอ็ดนาทีสิบเจ็ด
อืม
สามสิบเอ็ดซึ่งจริงๆเขาลองมาเยอะกว่านี้นะครับแต่เขาบอกว่าสุดท้ายแล้วเขาตัดสัญญาณบางตัวที่มันทับซ้อนกันออกไปทำให้เหลือมาสี่ตัวนี้ครับก็คือห้านาทีซื้อทีแล้วขายอีกห้านาทีถัดไปสิบเอ็ดนาทีซื้อทีขายสิบเอ็ดนาทีถัดไปสิบเจ็ดขายสิบเจ็ดครับสามสิบเอ็ดขายสามสิบเอ็ดถัดไปครับผมแล้วเขาก็มาดู
ครับ
correlation แล้วเนี่ยจะเห็นว่า exposure ครับผมที่มันได้อะมันต่ำกว่าหรือว่า correlation มันต่ำซึ่งมันไม่สัมพันธ์กันเขาก็เลยเอาตัวเลขสี่นาทีตรงนี้ครับมาใช้ในการทำ
ครับ
swing trade เลย
อืมครับผมคือ
ครับผมแล้วเดี๋ยว
swing trade จะเป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการลงทุนที่เหมือนกับว่าเล่นกับแรงเหวี่ยงของตลาดมากกว่าอ่าอาจจะอาจจะอาจจะเฉพาะเจาะจงไปนิดหนึ่งครับผมแต่ก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่นักลงทุนหลายๆท่านสามารถนำมาใช้ได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
อ่าครับผม
ครับผมทีนี้เดี๋ยวลองไปดูผลตอบแทนกันว่าเอ้ยแบบนี้มัน make sense เหรออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าครับผม
นี่ครับ
ปึ๊บเดี๋ยวเราซูมเข้าไปให้ดูนะครับ
ได้ครับ ครับตัวเลขก็เป็นตั้งแต่ปี สองพันสาม จนถึง สองพันสิบแปด ครับ สองพันสิบแปด ก็ถึงช่วงเดือนตุลากรกฎานะครับผมถ้าดูจากฝั่งขวาผลตอบแทนเนี่ยครับผมจะเห็นจำนวนที่มันติดปีที่ติดลบเนี่ยครับมีอยู่แค่
ครับผม ประมาณสาม
สามครั้ง
สามปีเท่านั้นอ้าวโทษครับผมสามครั้ง
สามครั้ง
year to date สามครั้งครับผม
สามครั้งใช่ครับแล้วครั้งที่เยอะที่สุดคือ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้วนเลย
ครับผม
นะครับผมแต่ดูอย่างปี ส สองพันสิบแปด นะครับผมถึงเดือน July เนี่ยบวกไป
ครับผม
ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year to date นะครับ
ครับผม อา
แล้ว สองพันสิบเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูตรงนี้แล้ว
ครับผม
สอง digit ขึ้นทุกปีถ้ากำไร
ทุกปีครับ แล้วก็ถ้าเกิดปีที่ติดลบไปเนี่ย ติดลบแรงสุดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
ครับ
ครับผม ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจ กลายเป็นว่า
ถ้าในแง่ของ risk reward นี่จริงๆ อยากได้กลยุทธ์แบบนี้มากเลย
คุ้มค่ามากเลยนะครับโอกาสขาดทุน
ครับผม
สิบ กำไรสูงสุดแปดสิบ
ครับ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดเทียบกับ Risk Reward แบบดื้อๆ ตรงๆ แล้วกันง่ายๆแล้วกันเนาะ
ครับ
เท่ากับว่าประมาณ แปด เท่าเลยทีเดียว
แปดต่อหนึ่งครับอืม
ใช่ครับผม ถือว่าเป็น Risk Reward ที่ค่อนข้างน่าคุ้มเสี่ยง
ครับ
อา ครับผม ครับ
น่าไปทดลองครับ ถ้าเกิดว่าหลาย ๆ ท่านสนใจแล้วแบบสามารถแบบเขียนระบบได้นะครับผมหรือว่าแบบ
ครับ
implement อะไรลองทดสอบบน Excel อะไรเงี้ยลองดูได้ครับผมผมซึ่งส่วนตัวผมเองเคยลองบน
ครับผม
ที เฟก ดัชนีหุ้นไทยมาแล้วด้วย
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับ?
ครับผมเพราะว่าเวลาที่มันเป็นเลขจำนวนเฉพาะเนี่ยตลาดมันปิดครับ <laughs> ครับผม
อัน อันนี้นี่คือคุณชง ชงมายิงเองเลย
สิบสาม นี่คือบ่ายโมงครับผมบ่ายโมงเรา
ครับผมอืม
marketing เรากินข้าวแล้ว
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยเทรดไม่ได้
ครับผม ใช่ครับผมอ่ะเก้าโมงเก้าโมงเป็นไงครับ
เท่ากับว่ามันควร เก้าโมง Marketing น่าจะยังผัดกับข้าวอยู่
ยังไม่เปิด ใช่ครับผม
ครับผม ก็หลักๆเท่ากับว่าตัวตลาดตัวนี้น่าจะต้องใช้ เอ่อกลยุทธ์ตัวนี้
ต้องดูความเหมาะสมด้วย
ใช่ใช่ครับน่าจะต้องเลือกตลาดที่ใช้พอสมควรเลย
ครับผม ใช่ใช่ครับ
อาจจะต้องเป็นตลาดที่มีการซื้อขายได้เกือบตลอดเวลาอา
ใช่ใช่ครับ
หรืออาจจะต้องบิดตัวเลข อ่า ให้มันมีความเฉพาะน้อยกว่านี้ก็ได้แล้วลองทดสอบดูว่าตัวเลขตัวไหนที่มันออกมาแล้วเหมาะกับตลาดในหุ้นไทยของเราอา
ใช่ใช่ครับ ครับ
ลักษณะนั้นมากกว่าครับผม
ครับผม
ก็แล้วถ้าอย่างนั้นครับ ในส่วนของ สอง ตัวนี้เองเนี่ย หลักๆ เชื่อ อ่า ไม่ใช่เชื่อสิ ต้องบอกว่าถ้าเกิดประชันกันเลย ชอบตัวไหนมากกว่ากันครับผม
ผมชอบจำนวนเฉพาะครับผมเป็นื
อ ม
ผมผมเพิ่งมาเรียนเลขตอนหลังๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าคลั่งไคล้ตัวจำนวนเฉพาะ
ครับผม อ๋อ แล้วที่สำคัญก็คือมันมาจากแบบ ผมว่ามันมาจาก passion ของอะไรบางอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย
ใช่ใช่ครับ
แล้วมันกลายเป็นกลยุทธ์การเทรดได้ ถือว่าน่าสนใจมากครับผม
ครับ อย่างถ้าหลายๆท่านที่ชอบแบบค่า E นะครับหรือค่าพายหรือค่าอะไรพวกนี้ครับผมน่าจะอินกับเรื่องพวกนี้เหมือนผม
อืม ครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบเรื่อง
นะครับผมเหมือนเราแบบ
Stat ชอบเรื่อง เรื่องตัวเลขมากๆอาจจะอิงเรื่องพวกนี้ใกล้เคียงกัน
ครับ ครับแต่ต้องบอกว่าผมผมไม่เก่งนะแต่คือผมก็แบบศึกษามาแล้วก็ชอบว่าเป็นเรื่องๆไปนะครับผมเดี๋ยวหลายๆท่านจะมาแบบถามคณิตศาสตร์กับผมเต็มเลยอะไรเงี้ยไม่ไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ
ครับผม อา <chuckles> ครับผมคือเรามี
ครับ
passion เรื่องการลงทุนก็นำมา มาประยุกต์ใช้กับเรื่องนี้โดยเฉพาะอา
ผมได้เรื่องเดียวเลยใช่ครับ
ครับผม ลักษณะนั้นมากกว่า
ครับ
ได้ครับ ก็ในส่วนของตรงนี้เอง เห็นทางคุณต้องเองปัจจุบันก็มีการเริ่มพัฒนาเรื่องของตัวระบบ บี ไอ ซี ของเราอยู่ด้วย
ใช่ครับใช่
อาตอนนี้ อ่า อาจจะลองยกตัวอย่างนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม จากที่ได้ลองทดสอบมา
ครับอย่างเรื่อง seasonal ที่อธิบายไปว่าซื้อสิ้นเดือนเนี่ยครับผมมีใส่เข้าไปในโมเดลด้วย
ครับผม ครับ
นะครับผมก็คือเป็นการที่จะเลือกกองทุนใน category ที่ทาง FINNOMENA เลือกไว้ให้แล้ว อย่างเช่นในกลุ่มของเทคโนโลยีนะครับผมก็จะผมก็จะเลือกกองทุนในกลุ่มเทคโนโลยีมานะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็จะสร้างข้อมูลเสริมเข้าไปนอกจากแค่ราคาปิดหรือ
ครับผม ครับ
เอ็น เอ วี อย่างเดียวนะครับก็จะมี Technical Indicator Macroeconomic นะครับหรือว่า ตัวปัจจัยที่ใช้ในการลงทุนจากนักวิเคราะห์ อย่างเช่นจากของคุณพีท
ครับผม
นะครับผมผมก็นำมาประกอบให้โมเดลเรียนรู้ด้วยนะครับผมแล้วก็เรื่องของ cycle นะครับผมแต่ตรงนี้จำนวนเฉพาะยังไม่มีใส่เข้าไปนะครับเพราะว่ามันเป็นรายวันด้วย
ครับผม อาครับผม
นะครับผม
ก็คือเท่ากับว่าเดิมเราใช้ข้อมูลหลากหลากหลายด้าน เทคนิคก็กราฟเนาะดูว่าปัดขึ้นลงอะไรยังไงบ้าง
มีใช่ครับ ครับ
ในส่วนของ macro เองต้องบอกว่าบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของปัจจัยภายนอกที่อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องแต่ส่งผลก็ได้ครับผมเรื่องของตัว
ใช่ใช่ครับครับ
อ่า ปัจจัยทางด้านจากนักวิเคราะห์เองก็คือกลายเป็นว่าบางครั้งเองเนี่ยอาจจะมีปัจจัยที่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องแต่อาจจะไม่เกี่ยวข้องก็ได้ หรือบางครั้งที่อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องแต่นักวิเคราะห์เชื่อว่ามันเกี่ยวข้องก็นำใส่เข้ามาด้วย เพื่อให้ในส่วนของตัวระบบเนี่ยทดสอบดู
ใช่ครับ ครับ
ว่ามันเป็นตามสมมติฐานจริงหรือเปล่า หรือว่าผลสุดท้ายแล้วมันเป็นแค่ความบังเอิญที่เกิดขึ้นเป็นประจำเท่านั้นเองครับผมแล้วก็เรื่องของ
ใช่ครับ ครับ
seasonal ด้วยที่พูดถึง
ใช่ครับ
อ่าครับผมเรียกได้ว่าระบบนี้ก็คือเป็นการทดสอบ อ่าสมมติฐานที่รอบด้านว่าผลสุดท้ายแล้วกองไหนเนี่ยจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนดีที่สุด
ใช่ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็ที่สำคัญเขาดีที่สุดในนี้ก็คือดีที่สุดจริงๆด้วย
ใช่ครับผม
ครับผม
จากผลทดสอบออกมาครับแล้วก็ผลที่เรานำมาปรับพอร์ตในครั้งนี้แล้วนะครับผมใน
ครับผม
ห้า กลุ่มกองทุนนะครับผม
ครับผม
แล้วก็เลือกออกมาให้ ranking ออกมาจากตัวที่คาดการณ์ผลตอบแทนที่สูงที่สุด
ครับ
ลงมาให้กับนักลงทุนได้ลงทุนกันครับ
ครับผมก็ตรงนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนของ FINNOMENA
ครับ
หรือท่านอื่นๆไม่มากก็น้อยครับผมยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณต้องมากครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณพีเช่นกัน
ครับผม ครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ